คิดถึงก็ไปสิ ไปคุยกับเขา ไปหาเขา เพียงแค่นึกถึงเขาเท่านั้น เขาไม่ใช่สิ่งที่เข้าถึงยาก เขาบริสุทธิ์จนเป็นเหมือนธรรมชาติ และธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึง และสัมผัสได้ง่ายมาก เพียงแค่เปิดใจให้กว้างและวางทุกอย่างลง โดยเฉพาะความคาดหวัง ความเชื่อและอัตตา ถ้าตอนนี้เธอคุยกับเขา โดยไม่ใช่การตั้งคำถาม ถ้าเป็นแค่การได้ระบาย การบ่น อะไรแบบนี้ ฉันว่าเธอน่าจะได้คำตอบที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ เพราะมันเป็นคำตอบจากสิ่งที่เขากำลังเป็น อืม ใช่ บางครั้งฉันก็จะลืมเรื่องง่ายๆที่ธรรมดา ฉันคิดถึงเขาก็แค่ต้องนึกถึงเขา เอาล่ะ ฉันจะนึกถึงพระพุทธเจ้า ฉันเอนตัวลงนอน หลับตาอย่างผ่อนคลาย แล้วนึกถึงพระพุทธเจ้า ภายในเวลาไม่กี่วินาที ความรู้สึกเชื่อมต่อพระพุทธเจ้าก็ปรากฏทันที แต่คราวนี้ฉันไม่ตกใจหรือเกรงอะไร รู้สึกผ่อนคลาย และฉันก็เริ่มบ่นโน่นบ่นนี่ว่า ฉันเหนื่อย ฉันท้อ ฉันเบื่อ ฉันไม่อยากทำงานยากๆอะไรเลย ฉันแค่อยากอยู่แบบธรรมดา ได้เล่น ได้เที่ยว ได้กินของอร่อยๆ แต่ตอนนี้ฉันแทบไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ฉันต้องเก็บตัวฝึกจิตทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะฝึกไปเพื่ออะไร ต้องเขียนหนังสือที่จริงจังล่อแหลม ชวนให้คนด่าอีกด้วย และฉันแทบจะกินของอร่อยไม่ได้ด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่กินอาหารที่มีน้ำตาล กินส้มตำปลาร้า หรืออาหารที่ปรุงแต่งเยอะๆ ฉันจะต้องทรมานร่างกาย ปวดหัวเป็นไข้วิงเวียน แบบน็อกไปเลย ฉันเป็นแค่เด็กนะ เด็กก็คู่ควรกับขนมหวานๆและของอร่อยๆสิ ทำไมนะ ทำไม ทำไมฉันมีอาการแปลกๆเสมอ กลางคืนก็นอนยาก พอนอนได้ก็ฝันอะไรเยอะแยะซะจนเหนื่อย เหมือนไม่ได้นอน ไม่รู้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ฉันคิด ฉันหาคำตอบ ฉันหาเหตุผลต่างๆนานามากมาย เพื่อที่จะได้รู้ว่าทำไม จนเหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ย บลา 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 ฉันบ่นไปเรื่อย จนหมดสิ่งที่จะบ่น พอฉันเงียบลงภาพจำลองพระพุทธเจ้าก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เป็นภาพที่คล้ายภาพศีรษะพระพุทธเจ้า ในแบบที่พวกเราคุ้นเคย เป็นภาพที่เหมือนพระพุทธรูปแต่มีโครงศีรษะ ไม่มีหน้าตาตรงช่องของใบหน้า ไม่มีอะไรเลย มืดสนิท รอบๆศีรษะก็ไม่มีอะไร มืดสนิทเช่นกัน และโครงศีรษะก็เป็นแค่สีเทาๆ ดูแล้วเหมือนกำลังดูหนังสีขาวดำ ฉันถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมไม่มีอะไรเลย ทำไมมันว่างเปล่าล่ะคะ พระพุทธเจ้าก็ตอบฉันว่า ใช่แล้ว มันว่างเปล่า มันไม่มีอะไร เมื่อมีความอยากที่ทำให้มีอะไร จะมีเรื่องราวให้สานต่อ จะมีเรื่องมีราวต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อหมดความอยากและไม่ให้มีอะไร จะไม่มี เมื่อไม่มีอะไรในอะไร เธอก็ไม่อะไรกับอะไร แล้วถ้าหนูจบว่างเปล่าแล้ว ไม่อะไรกับอะไรแล้ว จักรวาลและหนูจะเป็นยังไงต่อไปเหรอคะ ทุกสรรพสิ่งที่แยกตัวออกจากกัน ก็เหมือนกลีบดอกไม้ที่แยกตัวออกจากเกสร แต่ยังอยู่ในดอกและต้นเดียวกัน กลีบดอกไม้นั้นเปรียบเสมือนจักรวาล ที่แยกตัวออกจากกันกลายเป็นจักรวาลปัจเจก แต่ทว่ารวมอยู่ในต้นเดียวกันเรียกว่าอนันตจักรวาล จักรวาลปัจเจกถูกบรรจุเข้าไปในสรรพสิ่งจำนวนมหาศาลและทับซ้อนกัน เมื่อสรรพสิ่งใดดับลงจนว่างเปล่าไม่เหลืออะไร เมื่อไม่มีอะไรไม่ใช่อะไรอีกต่อไป จักรวาลปัจเจกนั้นก็ดับไป จนไม่มีอะไรให้อะไร แต่หากสรรพสิ่งใดหมายมั่น สร้างเรื่องราวในจักรวาลปัจเจกแห่งตนต่อ ก็จะอยู่ในวัฏจักรของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป แล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป วนเวียนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด โอ้ สุดยอด นี่คือคำตอบที่สุดยอดที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมา ใช่แล้ว ความจริงแล้วมันไม่มีอะไร ถ้าเราไม่ให้สิ่งใดมีเรื่องราว มีตัวตน มีที่มา มีจุดจบ มันก็ไม่มีอะไร มีแต่ความว่างเปล่า มันจะจบเลยทันที เพราะมันไม่มีอะไร เมื่อมันไม่มีอะไรในอะไร ก็ไม่มีอะไรกับอะไร จบแล้วเหรอคะ สั้นๆแค่นี้เหรอคะ อุ๊ย ลืมไป ว่าไม่มีอะไรกับอะไร <laughs> และนี่คือสิ่งที่ท่านเป็นใช่ไหมคะ ท่านไม่ได้เป็นอะไร ไม่มีอะไร ไม่ใช่อะไร และท่านไม่อะไรกับอะไร เงียบ มีแต่ความเงียบ ก็นั่นสินะ พระพุทธเจ้าท่านไม่มีอะไรแล้วนี่ ท่านจะตอบอะไรให้ฉันล่ะ ถ้ายิ่งท่านตอบ ฉันก็คงยิ่งถามไปไม่จบสิ้น เพราะฉันอยากให้มีอะไรอยู่เรื่อย เมื่อไหร่จะไม่อะไรกับอะไรอย่างท่านได้บ้างนะ นั่นไง ฉันบ่นอีกแล้ว บ่นทั้งๆที่ไม่มีอะไร ฮ่า แต่ฉันนึกขึ้นได้ว่ามีคำถามที่ฉันอยากจะถามพระพุทธเจ้ามานานแล้ว เรื่องความรัก ฉันจึงเห็นว่าไหนๆตอนนี้ก็เปิดบทสนทนาแล้ว ก็ถามให้เสร็จๆไปก็แล้วกัน ฉันจึงถามพระพุทธเจ้าเรื่องความรัก ในแง่มุมของท่านว่า ท่านจะตอบฉันเรื่องความรักว่ายังไงบ้าง พระพุทธเจ้าคะ หนูมีคำถามหนึ่งที่หนูคาใจเรื่องความรัก ในแง่มุมในทัศนคติของท่าน ท่านจะคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ และท่านเป็นความรักแบบไหนเหรอคะ ความรักเป็นสิ่งงดงาม และสิ่งงดงามใดๆนั้นก็ย่อมเป็นที่น่าชื่นชม น่ายกย่อง น่าหลงไหล และเป็นที่ปรารถนาของผู้ชื่นชอบ และหลงไหลในสิ่งงดงาม สำหรับเรานั้น เราไม่ใช่ผู้ปรารถนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้จะเป็นสิ่งงดงามหรือน่ารังเกียจ เช่นนั้นแล้วความรักหรือความเกลียดจึงไม่ได้เป็นอะไรสำหรับเรา เมื่อสองสิ่งนั้นไม่ได้เป็นอะไรสำหรับเรา เมื่อสองสิ่งนั้นไม่มีความหมายต่อเรา เมื่อเราไม่ปรารถนาไม่หลงไหลต่อทั้งสองสิ่ง ทั้งสองสิ่งจึงไม่มีผลกระทบต่อเรา ทั้งความรักและความเกลียดจึงไม่มีอยู่ในตัวเรา และนั่นจึงทำให้เราไม่เป็นอะไรเลย แต่เมื่อเราไม่เป็นอะไรเลย เช่นนั้นแล้ว เราจึงกลายเป็นทุกสรรพสิ่ง ว้าว มนุษย์อัศจรรย์มากๆ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะได้คำตอบแบบนี้ ฉันเคยคิดมาตลอดว่าต้องเชิดชูและเป็นเฉพาะความรัก แต่นี่มัน มันสุดยอดมาก ใช่แล้ว เพราะท่านอยู่เหนือมายา ท่านอยู่นอกกิเลสและความต้องการใดๆ ท่านจึงไม่ได้เป็นอะไรเลย และพอท่านไม่ได้เป็นอะไรเลย ท่านจึงกลายเป็นอะไรก็ได้ กลายเป็นทุกสรรพสิ่ง หลอมรวมเข้ากับทุกสรรพสิ่ง จนสามารถเป็นอะไรก็ได้ ตามที่มนุษย์อยากให้เป็น และพวกเราก็มองท่านผ่านทัศนคติ และหลักการและความเชื่อว่า ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่จึงอยากให้ท่านเป็นความรักความเมตตา เพราะพวกเขารักท่าน และรู้สึกถึงความเมตตาของท่าน เพราะท่านไม่ตัดสินอะไรเลย ซึ้งอีกแล้วสิเรา พระเจ้าคะ เสร็จแล้วค่ะ สั้นมากๆ สุดยอดเลยนะพระพุทธเจ้าเนี่ย มิน่าล่ะท่านจึงเป็นผู้ที่มนุษย์เคารพและศรัทธาอย่างมาก จนไม่อาจเอื้อมถึงท่าน ไม่กล้าคุยกับท่าน ไม่กล้าแม้แต่จะเป็นอย่างท่าน แต่ฉันว่านี่ล่ะคือตัวอย่างที่สุดยอดที่มนุษย์ควรดูเป็นแบบอย่าง ใช่ ทุกครั้งที่เธอได้รับความรู้จากเขา มันจะเป็นอะไรที่สุดยอด จนเธอไม่อาจปฏิเสธได้ นี่ไงเขาจึงไม่สอนอะไรเธอมาก ไม่งั้นเธอจะหลุดออกจากคำสอนของเขาไม่ได้อย่างแน่นอน เธอดูสิ ทั้งอินทั้งซาบซึ้งในรสพระธรรมของเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว แววตาเป็นประกาย ใจก็ปิติจนเอ่อล้นแทบจะระเบิด ใช่เลยค่ะ บางครั้งนะ แค่พูดถึงพระพุทธเจ้านิดๆหน่อยๆ ฉันก็เกิดความรู้สึกพิเศษขึ้นมา จนใจอ่อนโยนลงทันที ความเป็นพระพุทธเจ้าของเขา ทำไมจึงทำให้ฉันรู้สึกปิติซาบซึ้งได้มากถึงขนาดนี้นะ เพราะเขาบริสุทธิ์ ทุกองค์ประกอบของเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีอะไรในตัวเขาที่ขัดแย้งกัน ทุกอย่างในตัวเขาทำงานไปด้วยกันอย่างลื่นไหล ราวกับสายน้ำเย็น ร่างกาย ความคิด อารมณ์ การพูด การแสดงออก สติปัญญา จิตและวิญญาณของเขาประสานเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว มันมีคลื่นความถี่เหมือนกันไปซะทุกองค์ประกอบ เหมือนสายน้ำหลายสาย ไหลมาบรรจบกันเป็นสายน้ำเดียวกัน เขาจึงบริสุทธิ์ไร้การโกหก ไร้มายาไร้มลทิน เขาทำทุกอย่างออกมาอย่างไม่เสแสร้ง ไม่โกหก ไม่มีมายา ไม่มีสิ่งใดแอบแฝง เขาได้ค้นพบตัวเองทุกซอกทุกมุม และเขาก็ได้ดึงทุกสิ่งในตัวเขาออกมา แล้วเอามาหลอมรวมกัน ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณที่ตรัสรู้ของเขา เขาแสดงออกอย่างที่เขาเป็น อย่างที่วิญญาณเป็น เขาพูดอย่างที่คิด คิดอย่างที่รู้สึก รู้สึกอย่างที่จิตเป็น และจิตเขาก็เป็นอย่างที่วิญญาณเป็น ทั้งหมดของเขารวมกันแล้วเรียกว่า ผู้ตรัสรู้แล้วอย่างบริบูรณ์ เอ่อ คำว่าบริบูรณ์แปลว่าอะไรเหรอคะ บางทีพระเจ้าก็พูดคำที่ฉันไม่รู้ความหมาย แปลกจริงๆเลยนะคะ ฉันเคยได้ยินนะแต่ไม่เข้าใจความหมายจริงๆ ลองค้นหาใน Google ดูสิ ค่ะ บริบูรณ์แปลว่าครบถ้วน เต็มที่ สมบูรณ์ ไม่บกพร่อง ฉันเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อย่างบริบูรณ์ ทุกอย่างของท่านหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างบริบูรณ์ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า ฉันหรือวิญญาณของฉันตรัสรู้แล้ว แต่ยังไม่บริบูรณ์ใช่ไหมคะ ใช่แล้วสาวน้อย เธอรู้ตั้งแต่ตอนตรัสรู้แล้ว นั่นน่ะสิ ฉันก็ว่าทำไมเมื่อขึ้นชื่อว่าตรัสรู้แล้ว แต่ทำไมยังบกพร่อง เพราะองค์ประกอบอื่นๆของฉัน ยังไม่ได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี้เอง ฉันจึงต้องการปล่อยตัวเองตาย เพื่อง่ายต่อการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณ เก่งมากสาวน้อย กระบวนการที่เธอได้รับเป็นกระบวนการแบบย้อนกลับ ตามปกติกระบวนการการตรัสรู้นั้น จะต้องดำเนินไปทีละส่วน เริ่มจากส่วนที่หยาบที่สุดก่อน คือร่างกาย อารมณ์ ความคิด แล้วค่อยไปที่ส่วนอื่นที่ละเอียดขึ้น ตอนนี้เธอกำลังได้รับการฝึกแบบย้อนกลับ คือเริ่มที่วิญญาณ เธอได้ไปรับรู้ในส่วนของวิญญาณก่อน คือการตรัสรู้ แล้วหลังจากที่เข้าไปรู้ว่าวิญญาณตนนั้นตรัสรู้แล้ว ต่อจากนั้นเธอก็ต้องมาฝึกฝน ปรับความถี่ขององค์ประกอบอื่นๆ เพื่อให้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณ หากยังไม่ทำ เธอก็จะปล่อยให้ตัวเองตาย เพราะองค์ประกอบส่วนอื่นไม่สามารถทำงานให้กับวิญญาณได้ เพราะส่วนของวิญญาณนั้นรู้จักตัวเองแล้ว มันรู้แล้วว่าตัวเองนั้นตรัสรู้และบริสุทธิ์ ฉะนั้นเธอต้องทำส่วนอื่นให้บริสุทธิ์ตามแบบที่วิญญาณเป็น